มิวเซเว่นรถครอบครัวเครื่องยนต์ 3,000 ที่สำคัญราคาไม่ถึง 400,000 ปัญหาไม่จุกจิก จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็มีรถครอบครัวนะครับผมเป็นแบรนด์หลักนะได้เกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลนะครับผม สำหรับคันนี้นะผมจะเป็นตัว ISUZU MU-7 รถนะครับผมเกียร์ออโต้ปี 2010 นะราคาไม่ถึง 400,000 ผ่อนโคตรถูกนะโอเคนะผมเดี๋ยวผมพามาชมภายในห้องเครื่องกันก่อนเลยนะผมคันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะผมนี่ห้องเครื่องเดิมนะผมเครื่องยนต์ 3,000 นะผมเครื่องยนต์เดิมไม่เคยแกะนะผมคานหน้าเม็ดอาร์คยังเดิมๆเลยนะผมนี่ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะนี่ก็คือแบรนด์อีซูซุนะผมปัญหาไม่จุกจิกแน่นอนเพราะว่ารถยังใช้ได้อีกยาวๆนะเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนี่คันนี้นะผมมาดูเลยคันนี้มีเบรก ABS มาแล้วเรียบร้อยนะผมนี่ ในการเบรกนะผมก็คือถือว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมการจับของเบรก ABS นะผมมันจะจับปล่อยจับปล่อยนะในขณะที่เราเหยียบเบรกนะผมนี่ตัวนี้จะเป็นแผ่นเพจนะแผ่นเพจเดิมต้องเป็นรอยเป็นรูวงกลมนะผมห้ามเป็นวงรีนะตรงนี้ต้องเดิมๆนะผมนี่คานหน้าเดิมนะครับผมดูรถมือสองนะผมดูไม่ยากนะ ดูตรงนี้รอยค้ำฝากระโปรงนะผมนี่ตรงนี้นะครับผมนี่แบบนี้สวยๆเลยนะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็น ตัวเติม ดูเขาเรียกน้ำหม้อน้ำนะผมนี่เต็มตรงนี้นะผมคือเต็มคำว่า max นะ MAX นี่ตรงนี้ห้ามเกินนะผมถ้าเกินมันจะขึ้นมา เวลาเราขับความร้อน สูงนะห้องยนต์เวลาเราขับถ้าเกิดเราเติมเต็มนะมันจะออกจากตรงนี้นี่มันจะพุ่งนะผมน้ำมันจะพุ่งออกจากตรงนี้นะพยายามเติม ให้ตรงจุดมันนะผมนี่ที่เป็นสีเขียวคือ น้ำยาหล่อเย็นนะผมที่ผมใส่ไปให้ลูกค้านะครับผมนี่สวยๆนะรถครอบครัว เดินทางไกลสะดวกสบายแน่นอนครับ โอเคสำหรับภายในห้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะผมนี่มาดูกันต่อที่ เครื่องยนต์นะครับผมนี่เครื่องยนต์ ต่อเสร็จมาดูที่ภายนอกนะตัวนี้เป็นไฟหน้าสี่เหลี่ยมนะผมสี่เหลี่ยมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะผมนี่กระจังหน้าตัวนี้จะรับรูลมได้ดีมากเลยนะผมช่วยระบายความร้อนนะนี่ช่องลมเขาจะเข้าได้หมดเลยนะผมนี่ที่เป็นช่องตรงแบบนี้แบบนี้นะครับผมนี่ คือสวยงามนะครับผมแบรนด์อีซูซุไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะผมเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เข้ากับบรรยากาศอากาศของเมืองไทยนะผมนี่มาต่อด้านข้างนะผมเป็นล้อแม็กอัลลอยดำหน้าเงานะครับผมนี่ขนาดยางนะผมจะเป็นขนาด 265/60 R18 ไปเลยนะผมดอกยางใช้ได้อีกยาวๆนะ แล้วตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 VGS Turbo นะครับนี่ แบบนี้เลย ก็คือพวก SUV นะผมนี่ให้ดูภายในนะSUV รถครอบครัวภายในจะเป็นสีครีมตัดด้วยสีไม้นะผมนี่เป็นไม้แซมเข้ามาสวยงามมากนะผมคุณลูกค้า เป็นเบาะ ธรรมดานะครับผมไม่ได้ปรับไฟฟ้า สำหรับปี 2010 ผมว่าออปชั่นขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะ ดูข้างหลังนั่งก็ ไม่แคบมากนะผมไม่แคบมากนะเดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอนะผมที่หน้าจอ มีหน้าจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมนี่หน้าจอ ตัวนี้นะครับ ก็คือสวยแอร์นะผมแอร์ก็ปรับความเย็นได้ตรงนี้เลยนะผมก็จะเป็นแอร์ราวนะก็จะเป็นตัวนี้มีให้หมดนะผมมีไฟส่องสว่าง นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะผมแถว3แถว3แถว3ก็ไม่ถึงกับแคบมากนะผมเดี๋ยวผมพานั่งเลย นะผมแถว3นะ ผมสูงประมาณ160กว่านะอย่าให้ดูนี่ก็จะประมาณนี้อย่าปิดเลย นี่ มีแอร์ด้วยนะผมมีแอร์ด้วยก็ถือว่าโอเคมีที่วางแก้วนะผมก็ เข่าก็จะสูงขึ้นประมาณนิดนึงถ้าเป็นเด็กก็ น่าจะนั่งพอดีนะผม นี่หัวก็เหลือเยอะนะผมแล้วก็มีแอร์ตรงนี้ แล้วก็ มีที่วางแก้ว มีที่วางมือนะครับผมแบบนี้ โอเคนะผมว่าโดยรวมก็ นั่งสบายนะผมนั่งสบายอยู่แถว1กับแถว2จะสบายกว่าแถว3นะผมแถว3ก็จะ เขาเรียกเขามันก็จะ สูงขึ้นมาหน่อยชั้นสูงขึ้นมาหน่อยโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับภายใน ก็เดี๋ยว เราไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับผมสำหรับด้านหลังนะผมก็จะมีที่ปัดน้ำฝนนะครับผม มาให้แล้วนี่ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่เบิกใหม่นะครับผม นี่แล้วก็จะมี ตัวกันรอยเวลาเอาของขึ้นนะตรงนี้จะเปิดดูด้านหลังนะครับผม นี่ ด้านหลังยังใหม่นะผมยังเดิม นะให้ดูความเดิมด้านหลังนะรถเคยโดนมาไหมหัวน็อตไม่ขยับนะผม เม็ดอาร์คจากโรงงานดูตรงนี้เลยนะครับผมนี่ คือเอาง่ายๆก็คือรถปี 2010 ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนครับการันตีเลยดูภายในให้ดูมุมกว้างอย่าให้น้องตากล้องถอยมานะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ฟิลนั่งเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ปี 2010 นะ feel ผมว่าก็เอาเรื่องอยู่นะก็ค่อนข้างสะดวกสบายอยู่นะครับผมจะเป็นยังไงหรือว่าลูกค้าอยากมาลองขับลองนั่งดูนะครับผมโทรหาผมได้ที่เบอร์ 081-2386699 ครับยินดีบริการตลอด 24 ชั่วโมงครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าอีซูซุมิวเซเว่นคันนี้นะผมบอกไว้ก่อนว่ารถจะปีเก่าก็จริงนะผมแต่ว่าออปชั่นช่วงล่างห้องเครื่องนะผมยังใหม่ยังทันสมัยอยู่นะผมสำหรับคันนี้นะผมขายเพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะผมฟรีดาวน์นะผมผ่อนอยู่ที่ 7 ปี 84 งวดผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 บาทนะของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะผม 1 ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้ได้1ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจัดค่าโอน 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนะครับผม 5 เช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่บ้านส่งรถให้ทั่วประเทศนะผมใครที่สนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 ครับยินดีบริการตลอด 24 ชั่วโมงก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ